สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน12ราศีประจำปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพิจิก เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดินทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จทำอย่างไร จงสร้างพลังบวกก้าวไปข้างหน้า จุดจบคือจุดเริ่มต้นใหม่เสมอ หากไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวัง แต่หากไม่มีความหวังแล้วเราจะมีชีวิตอยู่ด้วยความสดใสอยู่ด้วยความพยายามได้อย่างไร เพราะฉะนั้นจงสร้างพลังบวก มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการทำนายของชาวราศีพิจิกโดยภาพรวมในปี 2567 ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ปีแห่งการเริ่มต้น ปีแห่งความรุ่งโรจน์เปลี่ยนแปลงค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพิจิกนะคะ การงานจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การเปลี่ยนแปลงงาน การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อาจจะเปลี่ยนจากงานอีกงานไปสู่งานอีกงานหนึ่ง ก็คือการเปลี่ยนแปลง ใน เป็นการเปลี่ยนแปลงงานค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ บางคนอาจจะลาออกจากงานแล้วเปลี่ยนแปลงงานใหม่ บางคนอาจจะตกงานแล้วได้งานใหม่ อย่างที่มหาเดวีบอกไว้ค่ะ จุดจบคือจุดเริ่มต้นใหม่เสมอค่ะ ชาวราศีพิจิกมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเกณฑ์การงาน แล้วการงานนี้อาจจะต้องได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการลูกจ้างข้าราชการ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จค่ะ การเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น และการเดินทางไกลครั้งนี้ก็จะ สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่ คุณจะได้โชคจากความรัก ความรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ ใครที่มีสามีภรรยาแล้ว ในเรื่องของความรัก ครอบครัวอาจจะมีบุตรมีธิดาเกิดขึ้น ครอบครัวการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น คนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ หากเป็นความรักที่คนอายุน้อยกว่า อาจจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ รักเด็กก็อาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล เพราะจิตใจลึกๆในใจ อาจจะมีเรื่องทุกข์แต่ไม่สามารถพูดกับใครได้ เพียงได้แต่เก็บไว้ข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปในเรื่องของความรักสำหรับปี 2567 ของชาวราศีพิจิก คนมีครอบครัวอาจจะมีข่าวดีกับเรื่องบุตรบริวาร คนมีคู่ขอโทษค่ะ คนโสดอาจพบเจอคนรู้ใจ หากเป็นคนอายุน้อยกว่าจะทำให้ทุกข์ให้ปวดสมองให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังค่ะ ในเรื่องของเกณฑ์การเงิน เกณฑ์การลงทุนจะประสบความสำเร็จ การลงทุนร่วมหุ้นลงทุน การลงทุนจะนำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาค่ะ อาจจะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนเงินตกเบิก เงินจะมีเข้ามาในมือ ทิศทางการเงินของชาวราศีพิจิกปี 2567 ค่อนข้างดีค่ะ เงินทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กจะมีเข้ามาในมือ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ การลงทุนที่ทำไว้ก็กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา ก็จะได้เป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ แต่บางครั้งบางอย่างอาจจะมีเกณฑ์ห่างเหินหรือพลัดพรากจากที่อยู่อาศัย ญาติผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่การสูญเสียให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ข่าวไม่ดีเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะ อาจจะนำความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีพิจิกประจำปี 2567 เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเดินทางไกลเกี่ยวกับการงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ การสอบการแข่งขัน การบรรจุ หรือจะเป็นเจ้าของกิจการผลกำไรที่ดีในปี 2567 ข้าราชการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสรุปการงานประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีอายุน้อยกว่าอาจจะทำเรื่องปวดสมองมาให้ ส่วนคนมีคู่มีข่าวดีกับการตั้งท้องมีบุตร ข่าวดีงานมั่นหมายความสุขความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ การเงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา เงินจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก แต่สุขภาพให้ระมัดระวังการเจ็บป่วย และอาจจะเจ็บป่วยถึงญาติผู้ใหญ่ระมัดระวังด้วยนะคะ ญาติผู้ใหญ่การไม่สบายการสูญเสีย ความห่างไกลข่าวไม่ดี สุขภาพให้ระมัดระวังค่ะ ส่วนในอุบัติเหตุนั้นไม่มีเพียงป้องกันแค่สุขภาพอาการเจ็บป่วยเท่านั้นค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี 2567 ค่ะ